มิกออก YouTube ได้ปะ
เขินอะ
ตัวมิกด้วย
เขินนะครับ
ถ่ายเหมือนไดอารี่อันนี้จูนกับมิก
สวัสดีครับ
วิดีโอเหรอสวัสดีค่ะ
สวัสดีตัวเองหน่อย
สวัสดีครับ
แมว
ที่นี่คือ Oraclay
แมว
สตูดิโอ
สตูดิโอเซรามิกที่เจ๋งที่สุดในย่านพัฒนาการ ก็ป่านก็จะมารบกวนจูนกับมิกบ่อยๆนะครับ มาทุกครั้งที่กลับไทยก็จะมาเล่นมาปั้นดินมาระบายสีนู่นนี่นั่น พู่กันธรรมดา
หัวเล็กหัวใหญ่ แบบเวิ้งเวิ้ง เอาเข้าอีก
เราจะมาเพ้นจานชิ้นที่เราอยากทำ ป่านนะเคยทำเซรามิกมาก่อนครับ ก่อนจะแกะไม้อะ ตอนนี้ก็ยังชอบอยู่นะ เลยจะมาขอใช้พื้นที่ของบ้านน้องจูนน่ะบ่อยๆ แต่ก็พอแกะสลักอะแล้วกลับมาปั้นอะ กลายเป็นว่ามันก็ คนละ feeling ก็สรุปได้ว่าถนัด แกะมากกว่า <laughs> นี่เดี๋ยวน้องจูนจะเอาดินมาให้แกะ ก็จะ พอปั้นนี่แบบ วิธีคิดมันคนละอย่างแล้วมันเลยปั้นยาก แม่ค้าออนไลน์
ใช่ก็คือเป็นระบบตรงตอนเนี้ยที่ไทยยังไม่สะดวกเท่าอเมริกาด้วยซ้ำ เพราะว่าสร้างบาร์โค้ดได้เลย เยอะไหมอันนี้เป็นรอบเก็บตก
นี่
รอบเก็บตกแต่ว่าลูกค้าทวงแล้วเพราะว่า รีบอยากได้ของขวัญ
คนนี้คือมะเหมี่ยว
บอก
สวัสดีค่ะ
ด้วยว่าโสดอะไรเงี้ย
โอ้โห
เปิดวาร์ปเหรอ
tie-in ได้ด้วยเหรอคะ
โรงงานนรกของพี่จูน ได้มาอีกชิ้นหนึ่ง อันนี้ถนัดหน่อยครับ เป็นแบบแกะสลัก แล้วก็จะกลายเป็นเจกัน อันนี้ก็เดี๋ยวต้อง รบกวน Oraclay เผาให้นะครับ ส่วนจะเอาไปทำอะไรก็เดี๋ยวค่อยคิดอีกทีนึงได้ประชาชนหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่มิกนี่จูน มีอะไรจะบอกพี่ป่านไหม จะกลับอเมริกาแล้ว
พี่ป่านจะกลับอเมริกาแล้ว
รีบกลับมาอีกนะคะ
ไว้เจอกันใหม่ครับ
ครับฝากติดตามน้องสองคนด้วยทิ้ง
ขอบคุณค่ะ
IG มิกแล้วก็ IG จูน
อ้าวมีเด้งขึ้นมาด้วย
เออ เบบ ไม่ต้องเดินมาดิ โหอันนี้มีหลายคน
เหรอ
อันนี้มีหลายคน
อ๋อเป็นเหมือนคีไลโดสโคป
เออจริงด้วย <laughs>